ตอนนี้ก็ยังโสดอยู่ครับ
โสดค่ะ
ลื่นหนาหูจนทนไม่ไหวนะคะ ต้องออกมาแหวกอก ให้แฟนๆ ได้หายสงสัยกันสักทีสำหรับพระเอกกล้ามสวยนะคะ คุณบิ๊กเอ็มนะคะ ที่ควงแขน CEO สาวคนสนิทดีกรีเจ้าแม่หลอดไฟฟ้า Bioenergy นะคะไฮโซหนุ่ยธัญณิชานะคะ ออกมาเคลียร์สัมพันธ์ชัดๆ แบบจัดเต็มกับภาพหวานฉ่ำเมื่อทั้งคู่บินลัดฟ้าไปมูเตลูด้วยกันที่ประเทศอินเดีย ไม่พอแค่นั้นนะคะ เพราะว่าหลังจากกลับมาก็ยังควงแขนกันเดินสายทำบุญแบบตัวติดติดตัวตลอดเวลานะคะ ซึ่งวันนี้ทั้งคู่ก็ออกมาเปิดใจผ่านรายการคุยแซ่บโชว์นะคะ เรียกว่าหลายคนที่เห็นความสนิทสนมของทั้งคู่ผ่านรายการแล้วถึงกับออกอาการตาร้อนไปตามๆกันเลยนะคะแม้ทั้งคู่จะปากแข็ง พร้อมใจกันยืนยันสถานะนะคะว่าโสดค่ะ แต่ฝ่ายชายกลับบอกรักไฮโซหนุ่ยอย่างเต็มปากเต็มคำเลยล่ะค่ะ
คะ
ตอนนี้ก็ยังโสดอยู่ครับ ยังโสดอยู่
เราพี่
พี่หนุ่ยผมก็รัก
โสด
แต่คือเรารักแบบเป็นพี่กับน้องกัน
อ่า
โสดค่ะ
เออได้คุยกันไหม
ก็จริงๆแล้วอ่ะ คือหนุ่ยเองเราก็เป็นผู้หญิงธรรมดาก็ทำธุรกิจ เราก็เป็นแม่ค้าธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะข่าวกับพระเอกอ้าว
คน
ไปค่ะตกใจก็แต่ว่าข่าวที่ออกมามันเป็นข่าวดีไงคุณเอสเราก็แบบ
ถามเต็มเลย
มันเป็นข่าวดีมันไม่ใช่
เหมือนกับ
อ่า
ข่าวที่เสียเสียหรือติดลบใช่ไหมเออ
ใช่เป็นข่าวดีเราไปทำบุญกันเราไป มูกันสายมูยิ่งมูเรายิ่งรวยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก่อนที่มีข่าวเนี่ยเรามูแล้วเรารวยแล้วเรายิ่งมูยิ่งรวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่าจนสุดท้าย
เราก็ไปด้วยกัน ก็คือยิ่งมูยิ่งรวยไงเราก็ด้วยความที่หนุ่ยเองก็เป็นคนชอบลงรูปอยู่แล้วไงเราก็โพสต์รูปไปโพสต์รูปไปโดยไม่ได้คิดอะไรว่าอ๋อเดี๋ยวมันจะมี
อืม
อ๋อเดี๋ยวกลาย
อ๋
ข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นกระแส
อเออ
ค่ะ
อ่า
ผมก็เฉยๆนะครับ เพราะว่าเราไปด้วยกันเรารู้อยู่แล้วว่าเราไปที่ไหนเราไปทำอะไรกัน
เออ
นะครับ แต่ผมจะเป็นห่วงพี่หนุ่ยมากกว่าเพราะว่าอย่างเราเป็นดาราเราชินกับการมีข่าวอยู่
ค่ะเราจะชินเนอะ
ชิน
แล้ว
เออ
ชินใช่ไหมฮะ
แต่ว่าเขาอาจจะรู้สึกตกใจนิดนึง
อืม
ว่าเฮ้ยอยู่ๆก็มีแบบมีหน้าเราอยู่บนใช่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
คนจับจ้อง
อะไรงี้
หนุ่ยค่อนข้างที่จะตกใจนิดนึงช่วงแรกๆแต่ผมก็จะบอกว่า ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยครับพี่หนุ่ยแบบมันเป็นเรื่องปกติ
เออ
มันเป็นเรื่องปกติที่อ่ะ ก็ไปกับคนดังอ่ะแล้วแบบมันก็ท่านมีภาพ
อืม
เออ
คู่กันแล้วเขานักข่าวเขาไปทำข่าวมันก็เป็นเรื่องปกติ
ใช่
ผมชอบที่พี่หนุ่ยเป็นคนที่กตัญญูครับ ผม
อืม
อืม
จะเห็นพี่หนุ่ยแบบ ไปทำบุญกับคนแก่แล้วก็ทำบุญกับ คุณพ่อคุณแม่ที่บ้านอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งผมเห็นแล้วก็แบบประทับใจมากแล้วก็เป็นคนที่ชอบทำบุญมากซึ่งเราก็เป็นคนที่ชอบทำบุญอยู่แล้วด้วย
อ๋อแล้วพี่
หรอ
หรอ
อันนั้นรู้ใครๆก็รู้เออ
อันนี้ อันนี้ ประทับใจน้องพอได้ร่วมงานกับน้องนะคะเป็นคนที่ตั้งใจทำงานนะคะแล้วก็ทุ่มเทในการทำงานคือเวลาที่เราทำงานร่วมกันนะคะเขาจะเป็นคนที่แบบว่าทำการบ้านมาดีทำงานอะไรพวกืนี้ค่ะแล้วก็สายบุญสายมูใจดีแล้วที่สำคัญนะคะรักคุณแม่มาก
ครับ อ ม
อ่า
อื ม
กินง่ายนะ
จริง
โอ้ย
จริง
กินง่ายอยู่ง่าย
กินง่ายค่ะพากินมาม่า
อ่า
พากินมาม่าก็กินพาทานอะไรได้หมดเลยซึ่งเราปลาร้านี่เขาชอบค่ะ
<laughs> ใช่ ปลาร้า
อืม
อืม แต่จริง
มีก่อนหน้าก็มีคุณไม้
ๆค่ะแล้วก็มาเป็นคุณบิ๊กเอ็ม
ไม้หยก ค่ะก็ยังเป็น
ทำไมเลือกคุณบิ๊กเอ็ม
เพราะว่า
เหมือนหลอดไฟ
สว่างออร่า
อ๋
โอ้โ
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่เขาเหมือนคนเป็นคนจิตใจดี
ห
ด้วยนะคะมันก็เหมือนกับในใจสว่างแล้วก็น่าจะเหมาะกับหลอดไฟเราด้วยก็คือให้ความสว่างด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า